สวัสดีครับ ผมต้าป่าวัดนะครับ ตอนนี้ภาคเหนือก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ โคตรหนาวครับ แต่ต้าประวัติไม่หนาวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดำน้ำยิงปลานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาไปมุดน้ำยิงปลาที่หลังฝายสองแควกันนะครับ บรรยากาศก็ ดูไม่น่าดำปลานะครับบรรยากาศน่านอนนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้หนาว เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ผมก็ไป survey ดูประมาณ สองถึงสามวันแล้วนะครับ ปลาค่อนข้างเยอะครับ ตัวใหญ่ปลากระสูบตัวเท่าขาเท่าขา รุ่นสองโลสามโล up นะครับซ้ายนะครับ แล้วก็ ปลากาดำเยอะนะครับ ลูกกาดำเยอะ น้ำค่อนข้าง ไม่ค่อยใสนะครับ ระยะการมองเห็นประมาณสามสิบเมตรถึงสี่สิบเอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็พอดำได้นะครับ บางทีบางช็อตผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนยิงให้นะครับ เพราะว่า กระแสน้ำมันแรงนะครับ ตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่นะครับ อาจจะเสี่ยงทำให้กล้อง GoPro หลุดมืออะไรนะครับ มัน เสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยว่าจะเหมือนที่ผมโม้ไหมว่าปลาตัวใหญ่แค่ไหนเยอะแค่ไหนไปลุยครับวัยรุ่น ทุกคนครับน้ำโคตรแรงอ่ะดูเลย โอ้โห แรงจริง เดี๋ยวผมจะไปดำไอ้ ตรงต้นไม้ที่มันจมน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปล่าปลากระสูบกันนะครับไป ดูดิโอ้ น้ำแม่แรงอ่ะ กอไม้จมกอไม้จมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดำยิงกระสูบกันนะครับ มีตัวแน่นอนนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาชมมุดแรกของวันนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ชมไหมครับวันนี้ ผมก็ดำน้ำ ลงไปนะครับ แล้วก็ทำเสียงเรียกปลานะครับ ปลาปีกแดงปลา ตะเพียนขาวนะครับ เต็มเลยนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวจะมีปลากาดำนะครับ ทางด้านซ้ายซ้ายมือนะครับ กาดำตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวเล็กครับ ตอนแรกผมตัดสินใจว่าจะยิงอยู่นะครับ มันเล็กเกินครับ ผมก็เลยปล่อยมันไปครับ นี่ครับกาดำกาดำ ตัวเล็กนะครับ ผมก็เลยไม่ยิงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูมุดที่สองของวันเลยนะครับว่าจะมีปลาใหญ่ให้ชมไหมครับวันนี้ ผมก็ทำเสียงเลือกปลานะครับ ปลากระดำนะครับไซส์ ตัวไม่ค่อยโตนะครับไซส์กิโลเจ็ดขีดแปดขีดนะครับ เต็มเลยนะครับ เยอะกระดำนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ยิงนะครับตัวมันเล็กเกินครับ ดูนะครับกาดำครับ เยอะจริงๆโคตรเยอะกาดำอ่ะ นี่ปลาสร้อยครับปลาสร้อย กาดำอีกแล้วนะครับ กาดำโคตรเยอะ น้ำค่อนข้างไม่ค่อยใสนะครับระยะการมองเห็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกาดำครับ เดี๋ยวมาชมมุดต่อไปเลยนะครับว่าจะได้ยิงปลากระสุนไหมครับ นะครับผมก็ดำลงไปนะครับแล้วก็ทำเสียงเลือกปลาเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีปลาเข้าไหมครับ มีไหมครับ มีแต่ปลาขาวนะครับปลาขาวปลาสร้อยนะครับเต็มนะครับมาแล้วครับตัวแรกครับกาดำครับ ตัวเล็กนะครับผมก็เลยไม่ยิงนะครับกาดำอีกตัวครับ หมายนี้ค่อนข้าง ปลาเล็กเยอะนะครับเนี่ยกาดำครับไอโดครับผมยิงไม่ทันครับ ปลามันเข้าระยะประชิดเลยนะครับ ปลาเล็กเยอะครับหมายนี้ผมก็เลย ย้ายหมายใหม่นะครับเดี๋ยวไปหาหมายปลาใหญ่กันนะครับ ดูครับปลาปีกแดงครับเพียบเลยนะครับ ตัวเล็กนะครับผมก็เลยไม่ยิงนะครับ กาดำครับมหาศาลครับโคตรเยอะ โอ้ดูกาดำครับเพียบครับด้านหน้านะครับ
ไม่ไหวนะครับ น้ำโคตรแรงครับโอ้โห วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ดำปลาแทบ ไม่อยู่กับที่นะครับตะกั่วมันได้ช่วยเลยนะครับ น้ำมันแรงเกินนะครับ
ผมก็ย้ายหมายใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหมายนี้กันนะครับว่าจะมีปลาใหญ่ครับไหมครับ เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะครับน้ำมันเย็นเกินนะครับ นะครับเริ่มมุดแล้วนะครับมันมีปลาไหมครับ มุดเลยนะครับผมก็ทำเสียงเรียกปลาปกตินะครับ มันจะมีปลาใหญ่เข้าไหมครับ ปลาปีกแดงปลาสร้อยเข้าอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนว่าผมได้ยินเสียงไอโดนะครับเหมือนว่าไอโดจะเข้ามานะครับ ไอโดครับไอโดจริงๆด้วย เห็นหางไหมครับจังหวะเมื่อกี้ ไอโดครับไอโดเข้ามาแล้วครับทางด้านขวามือครับ จังหวะนี้ผมก็ ปั้งเรียบร้อยครับไอโดโดนนะครับ โดน
โดนนะครับโดนนะครับไอโด
ไอโดครับ
โดนนะครับ ตอนนี้
ไอโดใหญ่นะครับตัวนี้ไซส์สามกิโล
โดนโดนโดนนะครับ ไอโดครับไอโด ไอโด เฮ้ยหลุดเฉย ไอโดครับไอโด ครับไอโดใหญ่นะครับไอโดใหญ่ เอฟเอฟเลยโด สรุปแล้วได้ปลาไอโดตัวเดียวนะครับเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงเกินนะครับเพราะว่าน้ำไม่วางขึ้น มันดำยากครับ ดำยากปืนมันใส่ ดูดิไอโดแต้มเดียวนะครับไอโดใหญ่ เฮ้ยหนาวเกินโคตรหนาวอ่ะ น้ำค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยใสนะครับระยะการมองเห็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จับปืนยาก จับปืนยากหน่อยนะครับแต่ปลามันเข้ามาระยะประชิดเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับดาประวัติผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไม่ไหวละโคตรหนาว ไปเจอกันคลิปหน้า